การจองรถมาทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ Home to Work Weekday เข้าแอป SWAT Bit ใส่รหัสบริษัท MMTH ตัวใหญ่ทั้งหมด แล้วกดทำต่อ จากนั้นใส่รหัสพนักงานและรหัสผ่านที่ตั้งไว้ แล้วกดเข้าสู่ระบบ กดแถบเครื่องมือมุมบนซ้าย จากนั้นเลือกระบบรถโดยสาร Commupass กดเลือกกำหนดการของคุณ แล้วเลือกกลุ่มของคุณ จากนั้นจะมีตั๋วการเดินทางให้เลือก2อย่างคือ กะเช้าและกะกลางคืน ให้เลือกที่กะเช้า จากนั้นหน้าจอจะแสดงตำแหน่งบริเวณที่พักที่เราเคยบันทึกไว้ ให้เรากดต่อไป จากนั้นหน้าจอจะแสดงจุดรับส่งที่มี ให้กดตกลง เลื่อนหาจุดที่ต้องการ แล้วเลือกจุดที่ต้องการ จากนั้นกดยืนยันการเลือกจุดรับส่ง หน้าจอจะกลับมาที่หน้าตั๋วการเดินทาง ให้เลือกที่กะกลางคืน เมื่อทำการเลือกจุดรับส่งที่ต้องการแล้ว หน้าจอจะกลับมาที่หน้าตั๋วการเดินทางอีกครั้ง ให้ตรวจสอบความถูกต้องของทั้งสองกะ จากนั้นกดยืนยัน หน้าจอจะแสดงรายละเอียดตั๋วการเดินทาง เป็นอันเสร็จสิ้นการจอง Commupass